อันนี้อย่ามาดูอะไรนะไหนบอกแม่ดิอย่ามาดูอะไร
เอาไว้หันยม
เออนู่น ไหน ไหน อ๋ออยู่ฝั่งนู้น นู่น
ใจหนู
เราต้องไปไกลๆข้างนู้นเดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าไปเช่าจักรยานก่อนโอเคไหมครับ โอเคไหมลูก โอเคทำยังไงโอเค โอเค รอป๊าป๊าแป๊บนึงนะครับดิน ดินครับไหนตรงไหนตรงนู้นเลยเหรอลูก ไหนตรงไหนตรงไหนมันหมุนหมุนลูกกังหันลมหมุนหมุนเลยเหรอลูกใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ชอบไหมครับ
พระอดินมาหนูหันนม
อันนี้มาดูกังหันลมชอบไหมครับ
ครับ
เย้ ไปแสงมาลอดช่องมานะครับเราเห็นไม่ได้ข้างหลังครับ ไหนบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
ใช่ ใช่ปั่นปั่นไหนดินปั่นปั่นเปล่า ช่วยหมาม้าปั่นปั่นเปล่า เออเอาวางขาไว้ข้างบนหน่อยดีแล้วลูกอย่าวางข้างล่างนะลูกนะ ไหน นะครับ ดูนะครับ เหนื่อยมากครับปั่นขาเดินขาเลยครับ ทืดทืดทืด โอ้ไปเลยด้วยดูดูสั่งกับป๊าไปเลยอ่ะป๊าดู โอ้
โอเคนะแย่เข้าก่อน
โหป๊าป๊าไปต่อเลยด้วยนะอยากนั่งต่อ <laughs> สนุก <laughs> ไหนขอดูด้วย ไหนดินไหนกังหันลมอยู่ไหนลูก นู่นเลยเหรอลูก โอ้ โห กังหันลมอยู่ไหนนะตรงนู้นเหรอ เต็มเลย มาด้วยดิมาเราไม่ถึงแล้วเราตามไม่ทัน โอ้ยมาตามไม่ทันแล้วช่วยด้วย